สวัสดีนะคะเด็กๆวันนี้ก็จะเป็นวิชาสังคมศึกษานะคะเราก็จะเรียนต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะชั่วโมงที่ผ่านมาเราเรียนกันเรื่องพุทธประวัติไปแล้วของพระพุทธเจ้านะคะสำหรับวันนี้เราก็จะเรียนกันเรื่องพุทธสาวกพุทธสาวิกานะคะวันนี้พุทธสาวกพุทธสาวิกาเราจะเรียนด้วยกันสี่ท่านด้วยกันท่านที่หนึ่งอัญญาโกฏัญญะนะคะท่านที่สองพระมหาประชาบดีเถรีท่านที่สามพระเขมาเถรีและท่านที่สี่คือพระเจ้า ประเสนทิโกศลนะคะวันนี้จะมีทั้งหมดสี่ท่านด้วยกัน วันนี้นะคะก่อนที่เราจะเริ่มเรียนสิ่งที่นักเรียนจะต้องทราบหลังจากจบชั่วโมงนี้แล้วมีอะไรบ้างนะคะข้อแรกเลยก็คือนักเรียนสามารถอธิบายประวัติผลงานของพุทธสาวกพุทธสาวิกาที่เรียนได้นะคะข้อที่สองนักเรียนสามารถวิเคราะห์คุณธรรมที่ควรยึดเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตของพุทธสาวกและพุทธสาวิกาได้ข้อที่สามนะคะนักเรียนสามารถนำคุณธรรมของพุทธสาวกพุทธสาวิกามาประยุกต์ใช้เป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะคะอ่าก่อนที่เราจะเริ่มเรียนคุณครูมีภาพให้คุณให้เด็กๆดูอ่าเด็กๆทุกคนดูภาพข้างบนอันนี้ข้างบนที่เห็นอยู่คือใครคะ พี่ตูนกับใครคะคนสวยๆคุณก้อยรัชวินนะคะสองคนนี้เขาทำอะไรคะ วิ่งใช่ไหมคะวิ่งก็คือวิ่งจากภาคเหนือไปสู่ภาคใต้นะคะทั้งสองคนนี้เขาทำการวิ่งเพื่อขอรับเงินบริจาคใช่ไหมคะขอรับเงินบริจาคเพื่อให้ใช้กับโรงพยาบาลต่างๆนะคะอ่ะวันนี้ก่อนที่เราจะเริ่มเข้าสู่บทเรียนครูมีคำถามด้วยกันสองคำถามนะคะคำถามแรกครูถามว่านักเรียนรู้สึกอย่างไรต่อการกระทำของบุคคลที่ปรากฏตามข่าวครูขอนักเรียนหนึ่งคนนะคะตอบคำถามนี้
รู้สึกภาคภูมิใจค่ะที่บุคคลในภาพกระทำคุณประโยชน์ให้กับส่วนรวมค่ะ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชน
สำหรับคำถามที่สองนะคะครูก็จะถามนักเรียนว่าการกระทำของบุคคลที่ปรากฏตามข่าวก่อให้เกิดผลดีต่อสังคมไทยหรือไม่อย่างไร
เกิดผลดีต่อสังคมค่ะ เพราะว่าโรงพยาบาลได้รับเงินบริจาคจากพี่ตูนบอดี้สแลมเพื่อที่จะนำไปซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์และรักษาคนไข้ค่ะ
คำถามข้างต้นที่ผ่านมาก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับพี่ตูนบอดี้สแลมคนที่ทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติในปัจจุบันนะคะและสิ่งวันนี้ที่ครูจะสอนก็คือเชื่อมโยงไปถึงบุคคลที่เรียกว่าพุทธสาวกพุทธสาวิกานะคะที่เขาเคยมีความดีต่างๆแล้วก็ควรนำคุณธรรมของเขามาเป็นแบบอย่างในชีวิตประจำวันของเราด้วยกันนะคะคนแรกนะคะที่เราจะเรียนวันนี้นั่นก็คืออัญญาโกธัญญะหรือพระอัญญาโกธัญญะนั่นเองนะคะอัญญาโกธัญญะเนี่ยเดิมนะคะชื่อว่าโกธัญญะเป็นบุตรของพราหมณ์ในหมู่บ้านโทนธนวัตถุหรือว่าใกล้กับเมืองกบิลพัสเคยทำนายดวงชะตาของเจ้าชายสิทธัตถะไว้ทำนายว่าเจ้าชายสิทธัตถะเมื่อเติบโตขึ้นจะต้องออกบวชและก็จะได้เป็นศาสดาเอกของโลกนั่นเองนะคะ อัญญาโกธัญญะเนี่ยหลังจากได้ฟังธรรมครั้งแรกโดยการเทศนาของพระพุทธเจ้าเนี่ยก็สามารถรู้ได้อย่างฉับพลันนะคะก็คือฟังธรรมเสร็จปุ๊บสามารถบรรลุได้เลยนะคะโดยเห็นดวงตาธรรมและก็ขออุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์องค์แรกของศาสนาพุทธ ต่อมาคนที่สองพระมหาประชาบดีเถรีเนี่ยเป็นพระราชธิดาของพระเจ้าอัญชนะแห่งเมืองโกริยวงศ์นะคะพูดง่ายๆคือพระองค์นี้เป็นน้องของพระนางสิริมหามายาแม่ของพระพุทธเจ้านั่นเองนะคะพระนางเนี่ยมีความตั้งใจว่าจะออกบวชแล้วก็ทำตามที่พระองค์ตั้งใจจริงๆนะคะ คนต่อมาคนที่สามพระนางเขมาเถรีนะคะพระนางเขมาเถรีเนี่ยก่อนบวชเป็นพระภิกษุพระนางเขมาเถรีเนี่ยเป็นพระราชธิดาของกษัตริย์เมืองสาคละหรือว่าแคว้นธรรมะนั่นเองนะคะโดยที่คุณธรรมของนางเนี่ยจะมีด้วยกันก็คือเป็นผู้หญิงที่มีปัญญามากเฉลียวฉลาด นะคะโดยพระนางเนี่ยได้รับยกย่องว่าเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่เลิศในทางด้านปัญญาสามารถแสดงธรรมเทศนาเนี่ยได้อย่างรวดเร็ว คนสุดท้ายของเราจะแตกต่างจากสามพระองค์ที่คุณครูได้กล่าวมาคนนี้นะคะก็คือเป็นพระเจ้าประเสนทิโกศลพระเจ้าประเสนทิโกศลเนี่ยแตกต่างจากทั้งสามองค์ที่กล่าวมาก็คือพระองค์เนี่ยจะอยู่ในสถานะของพระมหากษัตริย์หรือเป็นกษัตริย์ที่ยังปกครองเมืองเป็นประชาชนเป็นคนธรรมดาที่ไม่ได้ออกบวชนะคะ พระเจ้าประเสนทิโกศลนะคะเป็นพระราชโอรสของพระเจ้ามหาโกศลแห่งเมืองสาวัตถีแคว้นโกศลนะคะโดยที่คุณธรรมของเอ่อของพระองค์เนี่ยที่ทรงเป็นกษัตริย์เนี่ยก็จะมีด้วยกันก็คือมีความรักและก็เคารพในพระพุทธเจ้าเป็นอย่างมากนะคะมีความเลื่อมใสในพระรัตนตรัยพระรัตนตรัยมีอะไรบ้างคะ มีอะไรคะ พระพุทธ พระธรรม และก็พระสงฆ์นะคะอ่าหลังจากที่เราได้เรียนเนื้อหากันแล้วนะคะ เราก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Who are you อ่าสำหรับกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ เกมคือ Who are you เนี่ย กิจกรรมก็คือนักเรียนทุกคนจะเป็นนักสืบนะคะ โดยจะมีข้อมูลเบาะแสของพุทธสาวกพุทธสาวิกาของแต่ละท่านเนี่ยแปะไว้อยู่ สิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือหาข้อมูลจาก คิว อาร์ Code และเอกสารความรู้นะคะ ตอบว่าแต่ละคนเนี่ยคือใครนะคะ เราจะมีเวลาเล่นเกมนี้ทั้งหมด ห้า นาทีด้วยกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้ว พร้อมแล้วก็ไปเล่นเกมกันเลยค่ะ วันนี้เราก็จะเฉลยกันนะคะ เอาข้อนี้ก่อน ข้อง่ายๆเลยนะคะ ข้อนี้ข้อมูลเบาะแสนะคะ ได้กล่าวไว้ว่าเป็นกำลังสำคัญในการเผยแพร่พระพุทธศาสนาฝ่ายภิกษุณี ข้อที่สองอะไรคะ ข้อที่สองมีความ
ในการแสดงธรรมได้วิจิตรพิสดาร
ข้อที่สามแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี ข้อที่สี่
เป็นผู้ที่มีเหตุผล
พิจารณาเห็นสิ่ง
ทั้งหลายตามความเป็นจริง
ด้วยปัญญาอ่ะถามก่อน กลุ่มนี้เขาตอบว่าเป็นพระเขมาเถรี กลุ่มหนูตอบว่าอะไรกันคะ
พระเขมาเถรี
อ่ะอีกหนึ่งครั้งตอบว่าอะไรคะ
พระเขมาเถรี
อ่ะเป็นคำตอบที่ถูกต้องไหมคะ
ถูก
อ่ะถูกต้องขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะหลังจากที่เราได้ตรวจคำตอบทุกกลุ่มแล้วนะคะ ปรากฏว่าทุกกลุ่มได้เป็น หก คะแนนเต็มทุกกลุ่มขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะเอ่อหกคะแนนนะคะทุกกลุ่มเลย เดี๋ยวเราจะเริ่มเข้าสู่เกมต่อไป นั่นก็คือเกมฮีโร่พระพุทธศาสนา เป็นเกมเกี่ยวกับบันไดงูนั่นเอง ไปเลยค่ะ เราไปเล่นเกมต่อไปกันเลยกิจกรรมกิจกรรมนี้นะคะ จะให้นักเรียนก็คือนักเรียนจะต้องเดินบันไดงูไปเรื่อยๆ ทุกครั้งที่หนูทอยลูกเต๋านะคะ คุณครูจะมีคำถามหนึ่งคำถาม ถ้านักเรียนตอบถูกนะคะ รอบหน้านักเรียนจะมีสิทธิ์ได้ทอยลูกเต๋าแล้วก็เดินไปกลุ่มไหนถึงเส้นชัยก่อน คนนั้นกลุ่มนั้นจะได้รับของรางวัลที่อยู่ด้านหลังห้องนะคะ โอเคไหมคะ ทุกคนพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วเริ่มกลุ่มแรกเลยค่ะ กลุ่มแรกค่ะ หลังจากที่เราได้ทำกิจกรรมทั้งหมดไปแล้วนะคะ คุณครูก็เลือกตัวแทนมาหนึ่งกลุ่ม นั่นก็คือกลุ่มที่หนึ่งจะเป็นตัวแทนของทุกๆกลุ่มนะคะ มาสรุปให้ฟังนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพระเจ้าประเสนทิโกศลนั่นเองค่ะขอเสียงปรบมือให้เพื่อนๆหน่อย
พระเจ้าประเสนทิโกศลทรงเป็นโอรสของพระเจ้ามหาโกศลผู้ปกครองนครสาวัตถีค่ะท่านทรงสนใจในเรื่องการศึกษาตั้งแต่ทรงพระเยาว์เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วก็ได้เสด็จกลับไปครองเมืองสาวัตถี คุณธรรมที่เป็นแบบอย่างนะคะก็คือหนึ่งทรงเป็นผู้ที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนสองเป็นผู้ที่มีเหตุผลสามเป็นผู้ที่ไม่ถือตนแล้วก็สี่ เป็นผู้ที่มีศรัทธาในพระรัตนตรัยอย่างมั่นคงค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนๆหน่อยค่ะ หลังจากที่เราเรียนกันถึงพุทธสาวกพุทธสาวิกาทั้งสี่ท่านแล้วนะคะเด็กๆก็จะเห็นว่าจะมีคุณธรรมของแต่ละท่านมากมายนะคะเด็กๆก็สามารถนำคุณธรรมของพุทธสาวกพุทธสาวิกาไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆที่ท่านได้สอนไว้นะคะก็นำไปเป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตของพวกเรานั่นเองนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนในชั่วโมงนี้เพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณครู พุทธศาสนาสนุกได้ บายครูแป้ง เฮ้